นี่ก็สิให้ทั้งแม่น้องแรงเพิ่นร้องให้ฟังแล้วบัดนี้เนาะ
สวัสดีเราเพลงยังเท่าหมักแดงแดง
โดย โดยอะ ลองเบิ่งดู
ขอแต่งแต่งใจ เจ้าก็มี40 ปีน้องก็พบ จากให้พบ เจ้ารุ่นใหม่ เจ้าคนถูกงามเจ้าข้าเห็นเราใจ จบเลย
โอ้ยม่วนม่วนม่วนเจ้าก็ช่างร้องเป็นนี่เนาะ
โดย
ถือว่าเป็นนักร้องรุ่นเก่าวะนี่
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทางลาวหรือพี่น้องทางไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็มาหาทั้งน้องแดงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาแบะดินน้ำน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดห้องน้ำของน้องแล้วระบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งน้องแดงเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อนน้องใกล้แคมทางพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเสียงดังเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทั้งน้องแดงเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวบัวก็สิเข้าไปหาทั้งน้องแดงเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่ ก็บ่ฮู้ว่าทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้าพุ่นสองคน แม่กับลูกเนาะเฮ็ดหยังเลยนี่ ยังบ่ได้กลับบ่นี่สบายดี
ยังอ่ะสบายด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ี
โดย
โดย
มาแต่ลนนะบ่
มาแต่เช้าพุ่นแหละ
แต่เช้าพุ่นน่ะ
โอ้แต่เช้า
แม่น
โดย
ถือข้าวมากินนี่เลยบ่
บ่มากินอยู่เฮือน
โอ้เอ้าบ่อยากบ่นะบ่ามาแต่เช้าผู้ข้าวก็บ่ได้ถือมา
เอ้าข่อยเมื่อกินบัดอย่างแล้วก็เมื่อกินหั้นนะโดยเพราะว่าเฮาเบิ่งโดยเบิ่งสร้างเฮ็ดเวียกซะบ่เอ้ยเนาะ
โอ้แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ โดย
หากะมาบ่
แม่นแม่นให้บ่าวเท่เพิ่นได้ซะ
บ่เท่เพิ่นเมื่อแล้ว
เพิ่นบ่ได้ถาเจ้าเนาะ
โดย แม่น
โดยอ่ะบ่าวชีได้ซะ
อ่ะสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
โดยให้อันคู่ขาเจ้าได้ซะ
เพิ่นไปตลาดแลง
หากเพิ่นเข้ามาแล้วบ่
เข้ามาแล้วเมื่อเช้านี้เข้ามาพร้อมกันแหละแล้วก็ เพิ่นกลับไปตลาดแลง
โดยจักพักหนึ่งบ่เจ้าสิกลับนี่
สองพัก
จักหน่อยนี่ละ
เดี๋ยวถากลับพร้อมกันเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้องแดงเพิ่นก่อน
<laughs> บ่โดน โดยโดยโดย โดยอ่ะสบายดีเด้อ
โดย น้องพ่อแม่พี่น้อง ปุ่นเฮ็ดหยังเด้สะนี่ สบายดี
สวัสดีนักสาว
โดย ป้าขุดยังอะนะ หืม
ປູກ
ກົກມ່ວງ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີນ້ອງແດງ. ໂດຍ ເຮັດຮົ້ວອ້ອມເດີ ມື້ຍັງນະ ຄືເຫັນແຕ່ຕົ້ນງົວກິນ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ຊິເຮັດຂຸດຫຼັກອ້ອມເພິ່ນບໍ່ບັດນີ້?
ໂດຍ.
ເນາະ ທາງນອກພຸ້ນກໍມັດໂລດນີ້ເນາະ. <laughs> ປ້າ ສຽງເຈົ້າບໍ່ຮ້ອງເພງນະ?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ໃຫ້ເຈົ້າວ່າມື້ນັ້ນວ່າຮ້ອງບໍ່ເປັນ.
ຮ້ອງເປັນຢູ່.
ເປັນຢູ່. ເອົ້າ ໂດຍ ຈັກໜ້ອຍຈັກໃດບໍ່ໄດ້ບໍ່? ລອງເບິ່ງເນາະ ໃຫ້ລອງເບິ່ງດູ ຈັກບັກໜຶ່ງເນາະ ໃຫ້ເປັນຫຍັງ ມຸນຫຍັງດິນບໍ່ນະ? ພີ່ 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 ມາທາງນີ້ ປ້າເນາະ ຖາມມື້ນັ້ນວ່າຮ້ອງບໍ່ເປັນ.
ຮ້ອງເປັນຢູ່.
ເອົາ ຊັກໄວ້ກ່ອນ ສຽມນະ. ມາເນາະ
ຍົກມືຮ້ອງແມ່
ເນາະ ມາພີ້ ນ້ອງແດງກັນມາໃກ້ໆກັນນະ ພີ້ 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 ມາພີ້ ປ້າ ເຮີ້ຍນະ ມາພີ້ ເຮີ້ຍ ຮ້ອງເປັນບໍ່? ຟ້ອນນຳໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮີ້ຍ ອັນຜູ້ໃດຊິຮ້ອງເພງນະ? ຮະ ເຈົ້າບໍ່? ເຈົ້າຮ້ອງເປັນບໍ່?
ເພງຫຍັງ?
ເອົ້າ ເຈົ້າຮ້ອງເພງຫຍັງເປັນຊະ?
ລອງດູ ເອົ້າ ລອງດູ
ລອງດູ ແມ່ເປັນຜູ້ຟ້ອນ.
ເອີ ລອງດູ.
ໄດ້ບໍ່ ເພງຫຍັງນະ? ຮະ?
ເພງໄປທ່ຽວທະເລບໍ?
ໂອ້ ເພງຫຍັງກໍໄດ້ທີ່ເຈົ້າຖະໜັດໂລດ. ໄດ້ບໍ່? ຫຶ? ບໍ່ໄດ້ແລ້ວຊິໃຫ້ແມ່ເຈົ້າໄດ້ເສຍສະຫຼະໃຫ້ແມ່ເຈົ້າຮ້ອງໄດ້ນີ້. <laughs> ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ບໍ່ນ້ອງລະ?
ໄດ້.
ເອົ້າຊະ ເອື້ອຍນັບໃຫ້ບໍ່?
ເພງຫຍັງ?
ເອົ້າ ເຈົ້າຮ້ອງເພງຫຍັງຊະ? ຮະ? ບໍ່ ຫຼືວ່າໃຫ້ແມ່ເຈົ້າຮ້ອງບໍ່? ເອົາແມ່ກ່ອນເນາະ.
ລອງ ລອງ ລອງກ່ອນ. ຈັກຊິເອົາເພງຫຍັງມັນບໍ່ຮູ້.
ອ່ະ ເອື້ອຍນັບໃຫ້ເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ຮ້ອງເພງເດີ.
ໂດຍ ເອົາເລີຍເດີບັດນີ້.
จะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่นลือลงเล พอตะพันลาซะ เราจะพาไปตกหมึกตอนดึก ทุกวันเลยเหมือนส่งกัน และสองคนเฮา เธอจะพาพี่ลงเวนั่งทุ่งนูลา มายามสักทายาพี่กะเทนี่
<laughs> ອ້າວ ເນາະ ມ່ວນອີ່ຫຼີ. ອ້າວ ບັດນີ້ ເຮີ້ຍນະ ບໍ່ຮ້ອງບໍ່ ຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍເຈົ້າກະ. ຫຶ?
ບັ
ດນີ້ກະຊິໃຫ້ທາງແມ່ນ້ອງແດງເພິ່ນຮ້ອງໃຫ້ຟັງແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ສະຫວັດດີ ຮ້ອງເພງເຖົ້າ ໝາກແຕງແດງ.
ໂດຍ ອ່ະ ລອງເບິ່ງດູ.
ຂໍແຕ່ງແຕ່ງໃຈ ເຈົ້າກໍມີ 40 ປີ ນ້ອງກໍພົບ ຢາກໃຫ້ພົບສາວລຸ້ນໃໝ່ ເຈົ້າຄົນຜູ້ງາມ ເຈົ້າຂ້າເຮັດເລົ້າໃຈ จบได้
โอ้ยม่วนม่วนม่วนเจ้าก็ช่างร้องเป็นนี่เนาะ
โดย
ถือว่าเป็นนักร้องรุ่นเก่าบ่นี่
โดย
ไปร้องอยู่ไสแน่มานะ
ร้องเด้
โอ
มีนั่นดองเขาก็ร้อง
้ เลยจับไม้รถบ่หรือว่า
โดยจับไม้
บ่ได้ใช่ไหมโอ้ แต่น้องแรงเพิ่นนี่เคยไปร้องน้ำอยู่บ่
บ่เคย มีแต่ห้องอยู่ในเฮือนเลย
บ่เคย
เพราะว่าเจ้าบ่ได้ไปใส่เนาะน้องละ
โดย
ถือว่าคักแล้วน้องละ
แอบเอง
แอบเอง
โดย
บัดนี้ ไล่แล้วบ่โทรศัพท์นะ
ยัง
ถามว่าเพิ่นไล่โทรศัพท์นี่ถือว่าเพิ่นยังหัดร้องได้เก่งกว่านี้เนาะ
โดย
โดย
ดีอกดีใจนำ สิพากันเฮ็ดหยังเดียวนี่ปลูกอันนี้บ่
ปลูกนี่แหละ งัวกิน
โดย
งัวกินบัดนี้ก็ปลูกแล้วก็สิได้เฮ็ดหัวเฮ็ดแค่ไว้แล้วบัดนี้เนาะน้องดาเนาะ
โดย
นึ่งแล้วบ่ข้าวเจ้านะ
หนึ่งแล้ว
นึ่งเรียบร้อยเฮ็ดหยังกินจ้ะ
โดย ทอดไข่เอ้ยทอด
ทอดไข่ ไข่ทอด
ทอดปลา
โอ้ทอดปลายังบ่เบิดอยู่ปลาเจ้า
โดย
เนาะ
ขอโทษเด้อถ้าเว้าผิด
โดยเว้าผิดบ่เป็นหยังเนาะ
เลย
คนเฮาก็มีเว้าผิดเว้าถูกกันเนาะน้องละขนาดเอื้อยก็ยังเว้าผิดเด้น้องละเอ้ย
เลย
เนาะพุ่นอีหยังน่ะงัวกัด
งัวกัด
ผู้
อ้อมสวนเลย
บัดนี้เฮ็ดดีได้นะ บัดนี้ขุดออกมา เนาะ สิได้อ้อมแอมเพิ่นได้บัดนี้เนาะ ห้องรัดเอา ป้าสบายดีน้องละ โดยเป็นหยังตาเจ้าคือแรงแท้นะ
มาลินน้ำ
ดินน้ำอยู่ใช่นะ
อยู่หนอง
โอ้ดินน้ำหนองขี้เหือ หาปลาบ่ ได้จักโตละปลาเจ้า บ่ได้ ปลา ไปดินละล่ะชื่อนะแท้นี่แม่ แม่นบ่น้องละ สิได้เฮ็ดหัวแอมเพิ่นบ่บัดนี้
ไปช่วยก็อ้อมของอื่น
นี่ก็ น้ำสางไก่เนาะนี่อาบน้ำอาบหยังนี่ก็ หรือว่าเฮาล้างถ้วยล้างบ่วงไหลลงมานี่ก็บ่เว้าได้นี่ปีหน้านี่หน่อไม้แตก สับลาบอยู่แล้วนี่ อ๋อสิได้มาแวะเฮือนน้องแดงนี่สิได้ซับเอาเมื่อแกงได้เนาะน้องแดง พุ่นเพิ่นยังเฮียนดองอยู่ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเอาอีกบ่จ้ะจักก่อนฮะ
บ่
<laughs> เมื่อยแล้วบ่น้องละ
โดย
เป็นได้ห้องน้ำเจ้า อีกอื่นแน่นอนแล้วเนาะ
โดย
ยังปลูกยังอีกบัดนี้อยู่นี่ สิขุดปลูกยังอีกนะเบิดเด้อบ่ยังบ่เบิด
เด้นี่ก้นโต
โอ
มัน้ งำสวน
บ่เอาน้องแดงก็ไปคนมาให้แม่เจ้าอัน ปลูกแม่อันแห่นแม่เจ้าขุดถ่าน้องละ เจ้าสิเอาไปปลูกใช้ตัวนั้นนะ
ยักเลยพ่อคุณปลูก
โอ้
ลองงูกินห่ำบ่เด้อ
<laughs> ต้องเบิ่งดีๆแล้วเนาะ
ตัวมันพ่อปลูกไป ตัวน่ะกกหมากจังลืม
มุดยังดินบ่กินคือว่าถูตีนอยู่
พัน
ขุดแอมแล้วเนาะ ถ้าปลูกอยู่นี่ก็ดีอยู่น้องหละนี่ แต่เฮาก็ต้องเอาผู้ใดเอาพาขังทั้งน่ะเนาะ
โดย
ปลูกดีแหละน้องละ มีต้นม่วง ปลูกไว้กินหมาก <laughs> เนาะ คือว่าสิต่อเติมออกอีกบ่
โดย
ต่อทางใดนะ
เด้นี่ กับขา
โอ้ทางใดนะทางหลังบ้านบ่
โดย
แต่ทางหน้าบ้านก็ต่อเติมอีกบ่
โดย
โอ้โดย มันยังสิขุดไปปลูกใช้ตัวนี้
เด้
เอาคือบ่ปลูกบังเก้านี่
บ่มันงำกันนี่
โอ้ ปลูกใกล้เกินไป
เออ
เนาะ ห่าน โอ้หมดอย่างดินมาครบแล้วนี่กะ มันชุ่มเนาะ ปลูกแต่เช้าผุนเนาะนี่นะ
อืม
มันนี่มันงำกันก็เลยขุดง่ายไหม
โดย
ขุดออกมาไกลโพดไปจักนี่
ดีแหละ
พอดีเนาะ น้องแดงเพิ่นไปใช่สะนะ เพิ่นไปเอางัวบ่
โดย
เอางัวมาผูกได้คำมือแต่เนาะ
งัวนะ งัวสามตัวนี่
สามโตบ่คือสองโต
สองตัว
สองโต
อืม
แม่ลูกเนาะงัวกันเนาะ ลูกเพิ่นกับโตแม่บ่
ตัวเถิก
ตัวเทิกโอ้ยเนาะคิดว่าตัวแม่ ตัวแม่ยังว่าสิไว้ให้เพิ่นเกิดลูกอีกเนาะ พอเมื่อยเลยเนาะ
หันแล้วไม่ก็
ปลูกอยู่นี่ได้หน่อไม้อะ พอดีแต่เพิ่นน้ำนี่ไหลลงมานี่พอดีไหลลงมานี่กัน ปีหน้านี่ ชำสิกินนอนี่
โดย
เนาะเอาน้ำมาหดบัดนี่ เนาะ ขนาดแอ่งน้อยได้เนาะเป็นยังบ่มีน้ำบ่ <laughs> ฝุ่น หดคู่มือนะนี่ ให้ชุ่มนั่นได้ชาสิปลูกใช้ชาชุ่มตัวมันเดือ
เหลือ
ปลูกใช้บัดนี้
แดงให้ฟองมาปลูกให้แดงปลูก
มันบ่บวมน้ำบ่ทางน่ะ
แล้วปลูกนี่
เปลี่ยนกันปลูกบ่ อันนี้ต้นยังฉะนี่
เดี๋ยวเขามาให้ปลูก
กินได้บ่
กินได้แต่ว่าเขาก็บ่จื้อเขากินไม่ได้เขาจะเบื่อ
บ่เคยกินได้เนาะ
โดย
ผู้เคยกินก็ว่าแซ่บเนาะ
อืม
โดย
เขากินมาได้เขามาปลูกจื้อ
โดย
ไอ้พ่อมาขุดแน่นี่
ขุดปลูกเอ้าย้ายมาพี่อีกแล้วบ่นี่
โดยมันเขาเห็ดเด้มันเกะกะเขาเห็ดดิ
ให้สิต่อออกทางไหนนะน้องละ ต่อออกมาให้มันซ้ำกันนี่บ่ ต่ออะไรสิเฮ็ดเป็นห้องหนึ่งบ่น้องละ
แม่น
เป็นห้องหนึ่ง
ก็แม่น
แล้วบัดนี้สิเฮ็ดห้องนอนบ่คือต่อออกมานี่
โดย เพิ่นไปเฮ็ดห้องนอน
เฮ็ดห้องนอนแล้วสิเฮ็ดไปแบบใดบัดนี้
บ่ฮู้
ดีอกดีใจนำทั้งหลังก็ได้เฮ็ดเนาะน้องละ
โดย
คักแล้วซะนี่ สิอยู่แบบได้เนาะ ต่อออกมาให้มันเพียงกันนี่บ่
แม่น
อันนี้ไผชื่อให้นี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ป้าไปเบิ่งห้องน้ำเจ้าน้องละ ป้าคักแล้วเนาะน้องละเนาะ สิต่อออกต่อเติมเนาะถือว่า โอ้เนาะ สิได้ห้องเพิ่มอีกแล้วทางน้องแดงเพิ่น ปุ่นห้องน้ำเพิ่น เอิ้นเทินเลยนี่
แล้วดอกไม้
ให้งัวเจ้าผูกอยู่ให้หน้าพุ่นบ่
โดย
ทางนี้มันค่าปูนเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
อีกอย่างผลก็บ่ได้ตกอะผูกไว้ทางนั้นก็ได้แหละเนาะ
โดย
ท่อสองโต
โดย
มื้ออื่นนี่ก็น่าจะแล้วได้นี่เนาะน้องหลา
แม่น
มื้ออื่นมื้อฮื้อเจ้าก็ได้เข้าเตรียมน้ำเลยเจ้า
โดย
หรือว่าชื่อทางใหม่เลยนะเจ้านะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
ให้แม่เจ้าได้ซื้อ นี่ชื่อทางใหญ่ๆนี่มาตั้งไว้นี่
เราก็บ่มีเงินคือกัน
เราก็บ่มีเงินคือกัน
โดย
เนาะ พายกระเป๋ายังฉันน้องหลาน
กระเป๋าซื่อๆ
กระเป๋าชื่อ
อยากพายมืออยากพาย
มือคืออยากพายก็พาย
แม่นคืออยากเอาออกก็เอาออก
<laughs> เพราะว่าเราบ่ได้เคยมันมีกระเป๋างามๆพายแบบนี้บ่ตาเก่าก็เลย
โดย
มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็เลย เจ้าก็เลยพาย
โดย
<laughs>
อยากคืออยากพายว่ะ
แม่นแม่น <coughs> ถือว่าคักแล้วเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
เอื้อยก็ดีอกดีใจนำจะน้อยก็สิได้ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ก็สิได้
โดย
ปิดประตู เวลาเจ็บท้องเจ็บหยังกับเขานี่
โดย
บ่ต้องไปไกลบัดนี้
โดย
ยามกลางเว้นมาเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังชูช้างกินมื้อนี้
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โดย
โดยแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
โดย
ไผตำนะ
แม่
แม่เจ้า
โดย
เจ้าก็มักกินอยู่บ่
มักคือกัน
โอ
แต่เพิ่น้เจ็บท้อง
ມື້ກ່ອນນັ້ນກໍກິນຕຳຫຸ່ງ.
ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ກໍກິນຕຳຫຸ່ງ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍເຈັບທ້ອງ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ເຈັບທ້ອງກໍຖືວ່າໄປໄກເນາະ ເພາະວ່າຫ້ອງນ້ຳຍັງບໍ່ແລ້ວ ອົດເອົານ້ອງລະ.
ໂດຍ.
ອີກຈັກພັກໜຶ່ງ ອີກຈັກມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ເຂົ້າຫ້ອງນອກຫ້ອງນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ ດີໃຈນຳ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄລ່ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍໄປເຂົ້າແຕ່ຫ້ອງກັບຫ້ອງນ້ຳກັບເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຈົ້າ ເຮືອນກໍໄດ້ ຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້ <coughs> ເສື້ອຜ້າກໍໄດ້ ດີໃຈບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ດີໃຈ.
ດີໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເກົ່ານີ້ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມາຊ່ອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ພໍມີຜູ້ໃຫຍ່ມາຊ່ອຍກໍເຮັດໃຫ້ແບບວ່າຊີວິດຂອງເຈົ້າກໍດີຂຶ້ນເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເສື້ອຜ້າກໍໄດ້ນຸ່ງຫຼາຍໆຜືນບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ແມ່ນ.
ແຕ່ເກົ່ານີ້ນຸ່ງສອງສາມຜືນເນາະ.
ໂດຍ.
ເສື້ອຜ້າ ເພາະວ່າເສື້ອຜ້າເຈົ້າກໍມີບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຈັກຕະກ້າແລ້ວບັດນີ້
ສອງສາມຕະກ້າ.
ເສື້ອຜ້າອັນບໍ່?
ໂດຍ.
ຈົນລົ້ນບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ.
ຊັກຈົນບໍ່ບາດບໍ່ໄຫວບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ນຸ່ງຕໍ່ໄປແຮງບໍ່ໄຫວ ຄ້ານຊັກ
ຄ້ານຊັກ <coughs> ອົດເອົານ້ອງຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ເຮົາກະນຸ່ງແລ້ວກະໃສ່ຕະກ້າໄວ້ ເຖິງເວລາຊັກກໍໄປຊັກບາດດຽວ.
ໂດຍ.
ຕົວໃດທີ່ງາມໆແດ່ກະໄວ້ເອົາໄປຍາມນຸ່ງໄປວຽກໄປງານ.
ໂດຍ.
ຍາມລອງເຮົາກະແຂວນໄວ້ດີໆເນາະ. ໂດຍ. ເວລາມີອອກມີງານຊ່ວງຕົກແລ້ງມາ ເຮົາກະຈັ່ງນຸ່ງ.
ໂດຍ.
ປ່ຽນໄປ ພໍບໍ່ອາຍກັບເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ດີອົກດີໃຈນຳຊະ. ໂດຍ. ມື້ນີ້ເອື້ອຍກະແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມເຈົ້າຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເອື້ອຍກະດີໃຈນຳເດີ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ເອື້ອຍກະຊິໄດ້ກັບກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ໜ້າມື້ໃນເອື້ອຍຊິແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມ.
ໂດຍ.
ມາມື້ໜ້ານີ້ຫ້ອງນ້ຳເຈົ້າຄືຊິໄດ້ເຂົ້າແລ້ວນ້ອງຫຼ້າບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ ໄປທາງປອດໄພເດີ.
ໂດຍເນາະ.
ມີແຮງພ້ອມ.
ໂດຍ ເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ ດີອົກດີໃຈນຳທັງນ້ອງເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພຸ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເສື້ອເກົ່າຂອງນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຊິເກັບໄວ້ຂາຍຕໍ່ໃຫ້ກັບເຈົ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າກັບເຈົ້າກໍຖືວ່າຮັບຊື້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າມາມື້ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ອງນ້ຳຂອງນ້ອງແດງເພິ່ນກະຖືວ່າມື້ອື່ນໜ້າຈະແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ເນາະ. ດີອົກດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ກໍມີຂ່າວດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄດ້ ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຕໍ່ເຕີມອອກມາອີກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂ້າງຫຼັງບ້ານກໍຊິໄດ້ຕໍ່ເຕີມອອກອີກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດີອົກດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ສາວບົວກໍແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບົວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເນາະ. ກໍຝາກຕິດຕາມສາວບົວແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.